มาเย็บซับในให้กับผ้าปิดจมูกที่เราถักเสร็จกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นผ้าปิดจมูกที่ถักออกมาแล้วยังไม่ได้ใส่ซับในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือใส่ซับในเสร็จแล้ว จะเป็น ลักษณะแบบนี้ วันนี้หน่อยก็จะมาแนะนำวิธีการใส่ซับใน แบบนี้นะคะให้กับเพื่อนๆ ได้ลองทำกันดู สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยจะมา แนะนำวิธีการใส่ผ้าซับใน ให้กับผ้าปิดจมูกของเรานะคะ เป็นการเย็บ โดยที่ไม่ได้ใช้จักรนะคะ เราจะใช้มือเย็บ ก็คือ ผ้าปิดจมูกที่เราถักออกมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเย็บซับในให้เขา นี้ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่เราเย็บออกมาเสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นผ้าสาลู2ชั้นนะคะ ที่หน่อยเอามาทำซับใน ในการเย็บ เพื่อที่เราจะได้มีผ้าปิดจมูก ไว้ใช้งานเป็นฝีมือของเราเองนะคะ และยังไง เราไปเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะที่จะใช้ก็จะมีเป็นผ้าปิดจมูกที่เราถักมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้ใส่ซับใน1ชิ้นแบบนี้ แล้วก็จะมี เป็นผ้าสาลูนะคะ ผ้าสาลูเพื่อที่เราจะเอามาทำเป็นซับในนะคะ แล้วก็จะมีเข็มหมุด เอาไว้ เย็บเวลาที่เราเย็บผ้าซับในกับ ผ้าปิดจมูกติดกันนะคะ ก็จะมีด้าย เราจะใช้ด้ายสีขาวเหมือนกับผ้า สาลูเลยนะคะ แล้วก็มีเข็มเย็บผ้า เพื่อที่จะเอาไว้เย็บ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะในการทำ แล้วยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้น ในการเย็บผ้าสาลูนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำซับใน ผ้าปิดจมูกของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็ตัดผ้าสาลูให้ได้ ขนาดของ ผ้าปิดจมูกที่เรา จะเย็บนะคะ พอตัดมาได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้หน่อยจะใช้2ชั้นนะคะ เป็นผ้าสาลู2ชั้น เราก็ตัดมา2ชิ้น พอได้เราก็จะมาเย็บ ให้ติดกันก่อนนะคะ ก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือใช้ใน แบบ ที่เราไม่มีจักรนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีจักรก็สามารถใช้จักรเย็บได้เลย แทง นะคะเย็บ ตรงมุมเย็บมาจนสุดเลยนะคะ พอสุดท้าย เขาจะได้แน่นๆนะคะ ฝั่งนี้ก็เย็บเหมือนกันนะคะ พอเย็บสองด้าน เหมือนกันก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ติดกันสองชิ้น แล้วเราก็จะมาทำการเย็บ กับผ้าปิดจมูกของเรานะคะ ก็คือเรา จะเย็บทางด้านใน ก็เอามา วางแบบนี้นะคะ ก็คือให้เอาด้านที่มี ตะเข็บนี้นะคะ วางทับ วางลงไป ติดกับ ผ้าปิดจมูกของเรา ก็พับครึ่งดูก่อนว่าตรงกลางอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาตรงที่เราเย็บ พับขอบเขาเข้าไปนะคะ พับ ตรงนี้ แล้วเอาเข็มหมุด ไว้ กัดทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไป รอบ ติดเข็ม หมุดไว้ก่อนนะคะ พอเราติดเข็ม หมุดรอบทั้งสองด้านแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราจะมา เริ่มทำการเย็บกันนะคะ ก็คือเราจะเริ่มเย็บจาก ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆก็เอาแทงเข็มเข้าไปข้างใต้เนี่ยนะคะ เพื่อที่เราจะซ่อน ปลาย ด้ายของเราไว้ ถอดเข็มหมุด เย็บแบบนี้นะคะ ถ้าไม่อยากจะให้เห็นได้ทะลุออกมาด้านนอก ก็ เวลาที่เรา สอยก็เอาแค่ให้พอติด ให้เย็บติดอยู่ทางด้านในก็พอนะคะ ได้จะได้ไม่ต้องโผล่ไปด้านนอก เย็บแบบนี้วนไป จนจบรอบเลยนะคะ ได้สีขาวตัวผ้าก็สีขาวก็จะมอง ไม่ค่อย เห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือให้ดูวิธีการเย็บไป ถ้าจะใช้สีอื่น ได้สีอื่นก็จะแบบ มันก็จะเด่นชัดไป จะไม่เข้ากับ ผ้าปิดจมูกของเรา แต่ถ้าเพื่อนๆชอบสีสันจะเอาได้สีอื่นก็ได้นะคะในการเย็บ นะคะ เขาก็จะติดเข้าไปอยู่ แบบนี้ ตรงด้านนอกได้ก็จะไม่ทะลุออกมานะคะ อันนี้เป็นการ เย็บแบบไม่ได้ใช้จักรนะคะ เราจะใช้มือเย็บ ซับใน ผ้าปิดจมูกของเรา นะคะ ผ้าตรงขอบเนี่ยก็พยายามให้ อย่าให้ผ้าเลยขอบออกไปนะคะ เพราะถ้าเลยออกไปแล้วจะไม่สวยให้พอดีกับขอบไปเลย เวลาเราใส่ก็จะได้มองไม่เห็นผ้าที่ แลบออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็เย็บแบบนี้วนรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะเราเริ่มเย็บวนมาจนถึง มาถึงฝั่งทางนี้แล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็น ออกมาในรูปแบบนี้ เราก็จะเย็บวนมาเรื่อยๆเลย มาถึงตรงกลางฝั่งนี้ก็ถอดเข็มหมุดออกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ทางด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้จะได้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็เย็บวนมาให้ถึงมาจบกันตรงนี้เลยนะคะ ก็จะจบชิ้นงานพอดี ถักวนมาจนจบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ ผ้าซับใน ที่เราเย็บใส่กับผ้าปิดจมูก สองด้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านนอก เนี่ยค่ะ คือตรงที่เราเย็บก็จะมองไม่เห็นได้ พร้อมที่จะเอาไปใช้งาน เสร็จไป1ชิ้น เสร็จแล้วนะคะสำหรับ เย็บซับในผ้าปิดจมูกของเรา ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วเห็นว่า มีประโยชน์ หน่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปในครั้งต่อไป แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ